เริ่มได้ครับเริ่มได้ครับก็ขอจะเริ่มพรญาติเดิมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสมณนิกรุ๊ปเกตบเป็นจันทอายุสิบปีมีชั้นบอสีโรงเรียนบ้านน้ำตกตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรวันนี้อาตมาภาพจะมานําเสนอลูกกํายาลูกกํายามีรสเผ็ดขมสุขุมมีกลิ่นหอมออกฤทธิ์ต่อตับหัวใจและถาดใช้เป็นยา แก้การหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอ,อกช่วยทำให้เลือดลมมุนเวียนได้สะดวกแก้เป็นลมเฉียบลันใช้บำใช้เป็นยาบำรุงหัวใจช่วยขับเสมหะยางจากต้นใช้เป็นยาแก้หลอนลมอักเสบหากนำกํายานมาเช่กับแอลกอฮอลมาตั้งบนน้ำร้อน แล้วสูตรไอที่ราเหยอ,ออกมาจะช่วยขับเสมหะและแก้หลอลมอักเสบได้ส่วนประกอบยาจินดวาวัสนามณีเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบยายาวิเศษโบราณน,นับร้อยร้อยปียาตำราตำรับหมอพื้นบ้านวัดทีิวงชุมพรต่อไปก็ มากกับขัน้นตอนการเก็บลูกกำยันกับท่า,า,านอาจารย์ครับไ่ะะนะคั่ตก้นไมารับอันเล่นเลนต้นกันบอน้อต้องการเ่นุกนีให้สูงแบบนี้ต้องกด้อ่าอ่านและ,อะโอเค <c oughs> à, แสงดีพร้อมโอเคก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อ่าให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเพจละสดวัดกิริวงศ์549ตำบลมางพระมั่นลังสวนจังหวัดชุมพรในค่ำคืนนี้ท่ามกลางสายฝนอันชุ่มฉ่ำพอดีกับคืนนี้เรามาอ่าขอสมุนไพรชนิดหนึ่งมีชื่อว่ากัยานที่ต้นของกํายานและ ใบของกํายานทั้งหมดซึ่งสรรพคุณเราก็รู้แล้วว่าสามารถรักษาพิษที่เกิดแต่ตับเพราะเราจะใช้ส่วนประกอบในข้างืนนี้ก่อนที่จะรับส่วนยาไปทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์นั้นรเราก็จะมาทำความเข้าใจก่อนว่าาท่าัตมาออกมาทำรัสนสดเกี่ยวกับยอดยาเกละยามหมอพื้นบ้านตอนที่114ตั้งแต่1 1 2 3 3 4มานี้เป็นการบอกวัตถุประสงค์เกี่ยวกับสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของ ว่านจินดาวัสนามานีกระบวนการการใช้สมุนไพรแล้วก็กระบวนการที่สองก็คือการใช้ลงเลขยันการพลีการประกอบยาจะเป็นเม็ดยาได้นั้นขั้นตอนประกอบนั้นมากมายแต่ขอยยําไม่ก่ญาติโยมสาธตัวเจา้าหน้าที่กามารับชมรับฟังว่าคือเราพามาหาตามย้อนรอยประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยอดยาจินดาวัสนามานีนี่ส่วนประกอบนี่ก็คือ ต้นกำยานแต่ก่อนจะเอานั้นจะต้องเป็นการบอกกล่าวบอกกล่าวเทพารักบอกด้วยปาดเป่าก็ดีบอกด้วยวาจาเสียงดังเปล่งวาจาเป็นเสียงหน้าก็ดีบอกด้วยออวาราจิตก็ดีว่าเออข้าพระเจ้าจะเอาต้นกำยานจากปู่เจ้าสม,มิงพาจากว่านครูยาทั้งหมดฤาษีทั้งร้อยแปดตนฤาษีหมอยาทั้งหมดเทพารักที่ปกปักรักษาต้นไม้รากไม้ทั้งหมดที่อยู่ในปา่าอยู่ในเหวอยู่ในเขาทั้งหมด เพราะมีคุณมีคนดูแลอยู่เพราะฉะนั้นการทําต้องมีการขอขอมามีการบอกกล่าวจัดทูบเทียนดอกไม้ใบสีแล้วก็เทียนต้องหนักหนึ่งบาทเพราะว่าจะต้องเป็นการครอบองค์ประกอบก็คือของอการทําอย่างถูกต้องแค่ยืนเพื่ออธิษฐานจิตยืนเพื่อขอก็ไม่ต้องเปลิงวาจาก็ได้ แค่มาบอกกล่าวและทําให้ถูกต้นว่าข้าพเจ้าต้องการสิ่งนี้ไปทําเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการประกอบยาสมุนไพรที่มีชื่อว่ากินดาวาสนามานีในขั้นตอนต่อไปก็ให้โยมปฐมชนเป็นผู้บอกกล่าวเชิญชุมุมเทวดาเล็กน้อยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณในตัวมีคนคอยดูแลเช,เช่นเดียวกันถึงแม้ขนจะตกฟ้าจะร้องก็ไม่ใช่เป็นปนัญหาุปสรรคเพราะเราทาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ทุกคนให้ชาวบ้านให้หมอไปเป็นไตทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านสามารถเข้าเข้าใจขั้นตอนว่านี่คือเป็นส่วนประกอบของอยาที่มีสรรพคุณครอบโรคหลายๆายโรคเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็ให้โยมปตมชนได้เอ่ยกลาวแล้วเราจะได้เก็บไป ยังกันแต่ยันต้องยิดีดีะแต่ยันโตไปอิสดียกกินจยมต้องยินดียันตะขอะยกลายสันยินดีีเากัดเตัวขากิยันสงองสุดยอก็จัตัวเกียรตสนียสิ่งียากันตัต้องคอนีอจงากันตั้งโดตัวเองสิสักขกาเมจรูเปคิิสิขรัตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจะข่าเมตรวนคานีเคลวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาราลวิสเม พิคคกันทัพนาคาติ่ทันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนะสัทโวเมสุนันตุธรรมมัสวรรณกาโรอายม์พัทันตาธรรมมัสวรรณกาโรอายม์พัทันตาธรรมมัสวรรณกาโรอายม์พัทันตา อือออันนี้เป็นแผ่มาเล็ดของมันที่มันหลน <c oughs> ่นมานี่เปนที่หล่นมาที่เราเก็บขั้นตอนแรกเราก็ได้บอกกล่าวที่เป็นภาพภาษาภาษาที่เป็นภาษาบาลีก็คือเป็นการชุมนุมเทวดาแล้วก็เป็นการบอกกล่าวทั้งหมดแล้วเอ่อสัพาวัญยาทั้งหมดทั้งมวลฤาษี เราเทพารักที่ปกปักรักษาอยู่ในหุบว้วยละดาวันที่สิงหาที่สิงสถิตยอยู่ในต้นไม้ก็ดีอยู่ในแม่น้ําก็อยู่ในอากาศก,าก็ดีอยู่ในทุกที่ก็ดีจงรับรู้ว่าการขอ,อต้นไม้ที่มีชื่อว่ากำยาน,นี้เพื่อเป็นพิธีกรรมในการเรียนรู้และก็พิธีกรรมในการประกอบยาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์แก่ยาอย่างมีปฏิสิทธิธภาพจริงๆนะเขาใช้โบราณการเขาเอามีดกรีดที่ต้นต้นที่มันใหญ่แล้วก็ยางมันจะออกสีเหลืองอ่อน,ออน มันจะมีดอกสีขาวเรืองหลืองเล็กๆนี่กับใบมเมล็ดก,ก็มีโยมมันอยู่บนต้นนะอยู่บนต้นเราจะเอาใบสามใบให้โยมประสมชนเลี้ยกับสามใบตัดใส่พาน<ม>ตัดสามใบก้านสามก้านเมล็ดี่เราได้เก็บไปเรียบร้อยแล้วอ่ก็ถือว่าการพราดทีิติจิตรซีขั้นตอนต่อไปเราจะจะทำให้ถูกต้องในวันที่สิบห้า อ่าจำใบกา้านสามกา้านนัะนากา้านตัดมันตัดที่เล็กๆก,ก,ก็ไดนะ้มันที่ที่โยป<อ>มปฐมชนตัด,ด,อดยอดมาเลือกเอาเราเออได้เนี่ยแม่เล็ดก็มีเนี่ยแม่เล็ดก,ก็มีไหนไหนเห็นไหมอ่าเราเอาอเอาแม่เล้วด้วยเอาเอามาเลยอ่อาทั้กงก้านทั้งใบทั้งแมล็ดเลยรรรเรามาตัดสามเคาสามข้ออ่าโยมแม่เล็ดของมันด้วย เรามีเม็ดเม็ดติดเลยเนี่ยโอมดูนะว่าเนี่ยมาแลทสองลูกกำยานด้วยเนี่ยแห้งนะเนี่ยแห้งแล้วคือประโยชน์มาตตกี้ดังที่สามาเณรโชกุลก็อ่านอ่านอธิบายไปแล้วว่ามีประโยชน์อะไรบ้างช่วยรักษาอาการไข้ของตับสารระเหยของมันยางอ่ากต้นของมันเนี่ยเขียวๆนะแต่นี่มันยังอ่อนอยู่เนี่ยต้นก็ปลูกไว้สิบปีแล้วขนาดเนี้ยสิบปีนี่ลูกของมันแห้งๆญาติโยมที่ ให้เกียรับชมรับฟังก็จะเดินพรอทุกท่านอาจารย์นี่คือต้นกำยานกำยานแท้ๆไม่ได้มีย่อมแมวคือเราตามหาล่าองค์ประกอบส่วนประกอบเพื่อให้ทำความเข้าใจนี่มเมล็ดที่เราเก็บไว้นะมเมล็ดนะเมล็ดของกำยานที่มันสูกข,ข้างไหนก็จะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยเนี่ยเราได้แล้วก็ใบสามใบแล้วก็มีก้านนะมีใบมีก้านแล้วก็มีเปลือกมีลูกแต่จริงๆแล้วส่วนประกอบเขาใช้ยัง เมื่อยางไม่สามารถเอาได้เราก็มาขอแค่ใบก,ก้านและดอกลูกของมันผลก็ไม่เปลือกผลพร้อมหมดเลยก็ถือว่าได้เป็นองค์ประกอบแล้วก็พาไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปก็คือพาไปตาพาไปจากแดดได้มันแห้งนั่นก็เป็นส่วนประกอบในยาทั้งหมดในโครงการยาจินดามานีวัาสนาเนี่ยหรือจินดาจินดาวัาสนามานีเนี่ยมีสมุนไพรทั้งหมด30ิกว่าชนิด ซึ่งเฉพาะตัวคาว่าเกสรบุตรสบันตัวเดียวเนี่ยมันจะมีความลึกซึ้งในการใช้ย,ยาอย่างถูกต้องอัตมาจึงได้กันให้ออกมาแนะนําว่าเราเน้นเรื่องการใช้ย,ยาสม,มุนไพรอย,อย่างถูกต้องวิธีการประกอบน้ําหนักยาพิกัดยาใช้ตามฤด,ดูใช้ตามสม,มุฐาในให้ถูกต้องส่วนองค์ประกอบการใช้เลขยันกันทาพิธีนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งในการทําให้เกิดความเข้มขลังและก็เพิ่มคุณเพิ่มรสยาโดยการใช้พุทธคุณธรรมคุณ สังอาคุณในการประกอบเพราะนั้นในค่ำคืนนี้ก็เราได้พามาเรียนรู้ต้นกำยานที่ปลูกไว้แล้วก็ขอพอด้วยผ้าขาวนะวไว้หนึ่งทิศที่ที่เปิดเพื่อจะเอาพลีเรียบร้อยเขาใช้ผ้าขาวนุ่งคล้ายๆเหมือนกับว่าเอ,อ่อไม่ให้กะป้องกันสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่เป็นปฏิกูลสิ่งที่เป็นอย่างอื่นนะ่ะพัดมาพัดแผ่วผ่านมาในขณะอ๋อวรารจิตก็ได้แล้วแต่วิธีการทํา แต่กระบวนการก็คือต้องขอเพราะว่ามีคนดูแลนะนอกอาตมาไม่ได้เป็นคนดูแลต้นไม้อาตมาแค่ปลูกไว้ต้นใหญ่อะมันมัน,ม,น,ม,นมันเกิดหกหกัหกล้มไปแล้วสมัยก่อนมันต้นใหญ่มากทีนี้ก็มีมาเล็ดพอกไว้นะทุกคนรู้จักกรรมยานพรุ่งนี้เราก็จะมาดูอ่อการทำอย่างอื่นต่อไปอีกนะจ๊ะจาก็จะมีผักขาดก็ดี ดอกยันก็มีมีเรียบร้อยของเคลียมมาทั้งหมดแล้วแต่อยากจะเรียกอยากจะปลูกจากทําอะไรทั้งหมดนี่เราจะมาพบกันในวันที่ส5จะมาประกอบสัดส่วนต่างๆแล้วเราจะเข้าใจว่าการประกอบอยาจินดาวาสามานเนี่ยมีกระบวกนการประกอบ3สามสามาระวาระที่หนึ่งจะอะไรประกอบอะไรวาระที่สองอะไรประกอบอะไรชนิดหัวชนิดใบชนิดงาชนิด ที่เป็นน้ํจะนิ่ีเกลือหอทั้งหมดเมื่อได้ทั้งสามบาระแล้วทาพิธีอีเจ็ดเสาเจ็ดตังคารแล้วจึงจะมารวมท่าทั้งหมดแล้วจึงจะสามารถปั้นออกเป็นลูกกลอนได้อัน,นั้นคือต้องใช้เวลาปีหน้านุน่นเยโยมนะเราทาพิธีเสร็จเรียบร้อยในวันที่สิบห้านี้ปีหน้านูนหกสี่นั่นถึงจะได้เพราไม่ได้เป็นเรื่องทาง่ายน้าก็ขอจเจริญพราติโย,ยมที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านโปรดทาความเข้าใจว่าเราเอามาทําความเข้าใจคำพีที่มันไม่มีชีวิต ที่เขาคิดว่ามันสูญหายไปแล้วหรือเขาคิดว่าไม่รู้ว่าจะทําความ้าใจยังไงอตาตม,มาก,ก็ทําความเข้าใจจากที่หลวงป,ปู่ท่านได้อบรมสั่งสอนมาถามว่าเคยทำไหมไหนเคยทำอกแต่เราถือว่ามีครูบาอาจารย์ที่ขอแนะนาอยู่ก็เลยย้อนรอยค้นหาสมุนไพรจัดส,ส่วนพิกัดน้ําหนักเขาบอกว่าน้ําหนักเท่ายาทั้งหลายทั้งหมดไม่ได้โยมขอขานเฉพาะน้าประสานทองตัวเดียวก็ถือว่าเป็นธาต,ถถตุวัตถุที่เป็นอันตรายแล้วกรรมยานอีก นอกจากยางออกจากต้นมันก็เป็นธาตุวัตถุแล้วอะถ้าอยู่ในต้นเนี่ยเป็นพืชวัตถุแต่ถ้ามันเป็นยางที่ออกมาแปลเป็นสภาพอย่างอื่นแล้วถือว่าเป็นธาตุวัตถุแล้วเพราะฉะนั้นการใช้ยาต้องระมัดระวังการประกอบต้องรู้จักพิกัดกรรมสั้เสถึงบาดเชืองให้ถูกต้องจะเกิดเป็นคุณแก่ชาวบ้านก็ขอเจริญพรญา,าติโยมที่ให้เกียรติรับฟังอยู่ทางบ้านนะจ๊าก็คนที่จะร่วมได้ก็ถือต้องรักษาศีอุโบสถตั้งแต่สามาชชาคืนนี้มีสองกรณี ขาบอกกรณีที่หนึ่งสำหรับคนที่บดว่านยาจะต้องเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์จะต้องถือสินอุโบสถนั่นคือสาหรับคนที่บดคนที่ตําส่วนที่คนที่จะเข้าร่วมจะต้องรักษาอุโบสถถือศินแปดเนี่ยอย่างน้อยสามวันก่อนที่จะเข้าร่วมแจ้งอันี้นะทำวามพิจารณว่าไม่ได้นะต้องเอาหญิงสาวบริสุทธิ์มาบดถูกต้องอันนั้นถูกต้องแต่ผู้เข้าร่วมจะต้องถือสินอุโบสถนี่อาตามาไม่ได้ให้โยมเป็นคนทำอาตามาเป็นคนทำเองคือเราจะเน้นเรื่องการประกอบยาให้เข้าใจ โปรดฟังให้ดีว่าเราไม่ได้มาทําให้ญาติโยมงงง่ายแต่มาสอนเรื่องการหายาการทํายาขั้นตอนเรื่องการลงเลขยันนะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะหมอยาคู่กับหมอยันถูกต้องแล้วอิงอาศัยถึงกันในการย้ายสมบัติเจติมาทุา่งไหนทุกคนไปเจ้าของนะมีคําถามอะไรไหมโยมถ้ามีคําถามก็ถามถ้ามีมคําถามก็ถามไม่มีคําถามก็ไม่คําตอบนะจ๊ะขอบคุณเจริญพรทุกท่นทกนทานขอให้คุณพระพูธคุณพระตามคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาแล้วก็ปู่ชีวกโกมาลพัด แล้วก็มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานอย่าได้เจ็บอย่าได้จนทุกคนโปรดติดตามนะครับคืนต่อไปแล้วก็ใครที่มีความสนใจบอกก่อนนะเขาไม่ได้ทําให้เช่าไม่ได้ทําให้บูไม่ได้ทําให้เช่า,ห,าหรือบูชาแต่เราทําให้คนที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยจะได้สําหรับคนที่เข้าร่วมพิธีคนละสาเมตรไม่ได้ไม่ได้ทําขายสําหรับยาจินนามานี เขาทำอย่างไงอาตมาไม่ทราบแต่บอกก่อนว่าเราไม่ให้จําจัดจําหน่ายให้บูชาไม่เป็นเงินไม่เป็นทองแต่ข้าร่วมมีเราจะให้สามเม็ดเนี่ยปั้นนะโยมปั้นการคลึงยาเม็ดจินดามานีจะต้องให้เท่ากับเม็ดกํมยานเนี่ยเม็ดกัมยานขนาดนี้นะเม็ดกัมยานขนาดนี้เพราะนั้นในในตาราเขาเขียนบอกว่าหาค่าดังทองคําเพราะฉะนั้นเงินทองซื้อไม่ได้แต่ซื้อด้วยความศรัทธา เอาความรัทธามาเอาความถูกต้องเอากระบวนการจัดยามาเพราะยานี้เป็นยารักษาโรคส่วนพุทธคุณนั้นมาเสริมเติมเอาภายหลังขอให้ทำความเข้าใจเจริญพรขอบคุณมากในกำรผูนี้คนตอกละโยมต้องเลิกก่อนนะเดี๋ยวคนตอกน้ำท่วมเรากับใครไม่รู้จักก็มาดูได้นะกำยานที่ว่าน้าตกมีต้นใหญ่เลยสูงลูน่นไปถึงยอดเลยลู่ดอกก็มีลูกก็มีนั่นดูเอากำยานไอ้นี้กําลังเลือดมา้า อักษรก็กำลังแล้วนะนักทู่จัดแบกนะอันนี้ก็อบเชยนี่อบเชยไม่ต้องหมดเรามาเดินยางกลางคืนไม่ใช่เดินยางกลางคืนนะสินเสร็จเรียกก็ลาก็เสร็จเรียบร้อยก็เราสิสุดจะบนการฟาร์มเลยนะจ้าโยมเราก็ถือสมพอ่าถือย้ายตอกก็แค่นี้นะโยมนะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิ